ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ในเมื่อ ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชื่อจางไป เพื่อความรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ นำมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ฉัน จะคอยเธอและเธอ ฉันจะไว้เพียงในใจ ตลอดไป
อาจารย์สุดท้ายแล้ว
ไว้ในใจของเธอโอบกอด ทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักมีคำ ขอให้จดจำตลอดไป
สำหรับพวกเราชาว3/10นะครับ ก็เรียนกับอาจารย์มาตั้ง2 ปีเนาะคือแบบว่าเคยทำแบบไม่ดีไว้หลายอย่างเลยแบบว่า คุยในเวลาเรียน ดื้อในเวลาเรียนเข้าแถวสายผิดระเบียบพับถุงเท้า กางเกงสั้น ไม่ใส่กางเกงในมาโรงเรียน ก็ โดนตี อาจจะมีแบบว่า ลับหลังบ้างต่อหน้าบ้างก็
ใช่ไหม
ต้องขอโทษมาไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็มีพวงมาลัยเล็กๆน้อยๆนะครับ เชิญครับ
แล้วของครูกำลังซ่อมอยู่พอดี ได้ไปใช้ขับรถได้
อานุภาพของแสงเทียนเปรียบเทียบแสงสว่างทางปัญญา ที่คุณครูเป็นผู้จุดให้เพื่อทำลายความมืดบอดทางจิตใจ จากอดีตเราโง่เขลากลับฉลาดขึ้น ว้าเหว่ก็เป็นสนุกสนาน ไร้คุณค่าก็มีคุณภาพคุณค่าขึ้น เพราะการอาสาจุดเทียนแห่งปัญญาด้วยการอุทิศชีวิตครู ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยทุกคืนวันเพื่อให้ศิษย์ของท่านเปี่ยมล้นด้วยปัญญา ความรู้และคุณธรรม วันนี้
ป้าพาผม
ในฐานะ แสงสว่างแห่งปัญญาให้กับพวกเรา
โอ้ อันนี้คงไม่เจ็บหรอก รถน้ำสังเลย อาจารย์กลุ่มต่อไปกลุ่มใหญ่
กอดพร้อมกันทุกคนเลยนะ
ใครคือครู ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาลใช่อยู่ ที่
มาสาย
ใช่อยู่ใน
เกียบไปไหนไม่เกียบ
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
มันเจ็บไหมเนี่ย
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์
เป่าตอนมาก
รู้ยาก ให้รู้ทุกข์ยาก รู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปรสู้ รู้สู้งาน
ไอ้เต๋า
แล้วยังแล้วยัง
มันไม่ดังแล้วอ่ะ มันไม่ดังแล้วอ่ะ ใช่ เอานั้นมาที่อันตัวเล็กมาที่
ทดสอบ
เสียบสิ
อ้าวยังไม่เสียบ ฮัลโหลอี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 
ไม่
ฮัลโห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 ล
ไม่ใช่
โหลโหลสอง
ไม่เป็นไร
สาม อ๋อมันยังไม่เปิดใหม่ โหลโหล
เอาแล้วไม่ทำมันอื่นเหรอเนี่ย จริงๆก็อยู่นานจริงๆนั่นแหละนะครับ พูดไม่เพราะ ไม่เคยพูดเพราะกับนักเรียนสักครั้งเดียว พูดแต่กูกับมึงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย โดยเฉพาะไอ้ใหม่นี่ตั้งแต่แรกเลยกูมึงมาตลอด นะครับก็ไม่รู้เขาเกลียดเราหรือเปล่านะครับแต่จากวันนี้ ก็ทำให้รู้ว่า บางทีรูปแบบมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับคำว่ากูมึงนี่บางทีมันก็เป็นคำสวยงามเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันจะให้ครูกับนักเรียน คืออะไรมันก็ไม่ใช่ครูอีกอะ แต่ในเนี้ยครูหล่อ
อ่า โอ้ยมีมือเอ้ยคิดได้ไงเนี่ย นอ
ครู ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยรู้สึกอะไรมากมายเหมือนนักเรียนอยู่ในกำมือ เหมือนนักเรียนอยู่ในกำมือพอสอนไปสัก20 ปีผ่านไปมันมีความรู้สึกเฮ้ยนักเรียนคือผู้มีพระคุณ เมื่อเช้านี้ครูก็ไหว้ก่อนห้อง11นี่ครูก็ไหว้ก่อนเขาก็เฉยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับครูแต่เขาบอก ออกไปเฉยๆ ฉะนั้นครูจะสำนึกตอนเนี้ยครูจะรุนแรงมากขึ้นด้วยเหตุที่ว่าครูสำนึกว่าเธอคือมีพระครูคนที่มีพระคุณเพราะฉะนั้นครูจะหนักแน่นมากขึ้นครูจะโหดมากขึ้นครูจะทำอะไรก็ช่างมากขึ้น เพื่อทำให้เธอ รู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ทำให้เธอดีแน่ๆอะไรเงี้ยเธออาจจะไม่รู้ แต่เธอคงขำมานานแล้วล่ะขำตั้งแต่ครูไหว้พวกเธอแล้วแต่จริงๆครูไหว้ด้วยความ รู้สึกในให้อาชีพ ให้เงินเดือนให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นครูจะดุยิ่งกว่าเดิมอีกเธอจะรู้สึกได้เลยว่าครูดุแต่เหตุที่มาของการดุคือแบบนี้ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะครับที่ไม่เพราะไม่ถูกใจเดือดร้อนเจ็บตูดเจ็บมือ เจ็บหัว เจ็บอะไรก็ช่างขอโทษด้วยนะครับขอโทษแล้วก็ขออโหสิกรรมทุกคนนะครับเพื่อจะได้ไม่ติดค้างต่อกันนะครับครูไม่กลัวการอาฆาต เพราะว่าเธอตามครูไม่ทันหรอก ครูพูดถึงบุญบารมีเพราะครูสั่งสมมาเยอะแล้วเธอตามครูไม่ทันแน่ๆเธอจะวิ่งหาครูเพื่อตามแก้แค้นไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้อโหสิกรรมต่อกันจะได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันเกิดชาติไหนจะได้ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันต่อไปขออวยพร หลับตาครับ นึกถึงพระพุทธรูปที่ไหนก็ช่าง ที่สว่างสว่างใบหน้ามีรอยยิ้ม ท่านกำลังจะให้พร แต่มาเป็นเสียงครูนะครับ ด้วยอำนาจแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า ขอสิ่งใดก็ตามที่เรียกว่าเป็นคุณงามความดี เป็นวิชาความรู้ที่ลูก3/10ทุกคนสั่งสมไว้ทุกชาติทุกภพจนถึงมาขนาดนี้นะครับ มารวมกัน สิ่งใดก็ตามที่เธออยากจะรู้ก็ขอให้เธอได้รู้ในฉับพลันทันใด สิ่งใดที่อยากจะเห็นขอให้เห็นอยากจะเป็นอะไรก็ขอให้ได้เป็น ขอความสำเร็จความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งหลายทั้งปวงจงเกิดขึ้นแก่ขันธสันดานของลูก3/10ทุกคน ตั้งแต่บัดนี้ตราบจน สิ้น ภพภูมินี้ ไป ตลอดไปด้วยเธอสาธุ สาธุเอาครับ ร้องทำไมล่ะอ้วน ไปแล้ว
นักเรียนเตรียมตัวกราบ
ขอบคุณที่มาให้สอน
ขอบคุณครับ